Katanyu Tonight สวัสดีครับผมมาอีกแล้วนะฮะกับคราวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น Stand Up Comedy ที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยเพราะว่าเขาโผล่ในรายการ Katanyu Tonight เนี่ยหลายครั้งหลายตอนแล้วรอบนี้เนี่ยเขากำลังจะมีโชว์เดี่ยวของตัวเองฮะก็เลยต้องพาเขามาคุยมึงหยุดอยู่เฉยๆหน่อยได้ไหม <laughs> ขอเสียงปรบมือต้อนรับโจโจ้ครับผม และโชว์ของเขากับชื่อ Final Fantasy นี่ ทำไมถึงชื่อนี้ถามเรื่องโชว์ มึงแดกอะไรมาเนี่ยทำไมมันล็อกอย่างนี้ <laughs> อ่ะโชว์ของคุณโจโจ้เนี่ยชื่อว่า
ครับผม
Final Fantasy ก่อนจะไปแนะนำตัวเองเลยอยากรู้เลยทำไมถึงใช้ชื่อนี้
ใช่ใช่ อ่า มันเป็นโชว์แรก และการที่เราเปิดโชว์แรกด้วยคำว่าสุดท้ายเนี่ยมันดู ปฏิภาคย้อนแย้ง
นี
นี่
่
ดูมีความ
หรือ มันจะไม่ปฏิภาคย้อนแย้งมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะใช่ไหม
คือชื่อเนี้ยมันมีเรื่องด้วย
อ่ะยังไง
มันเป็นชื่อเกมใช่ไหม
Final Fantasy
ที่มันชื่อ Final เพราะว่าอีบริษัทเนี้ย เขาทำเกมเขาทำมาหลายเกมแล้วแล้วมันไม่รอด แล้วเขาลองว่า ขอสุดท้ายขอเกมสุดท้าย ถ้าไม่ได้เลิกแล้วนะ
ก็เลยตั้งชื่อเกมว่า
Final Fantasy
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นหลังจากนั้นคือตำนานหลังจากนั้นคือตำนาน
15ภาคต่อมาไอเราอยากได้เลิกอะไรแบบนั้นบ้างก็เลยตั้งชื่อแบบแอบตัดพ้อตัวเองนิดหน่อยไม่ได้ก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่คงได้แหละคงได้แหละอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเคก็โชว์นี้เนี่ยผมบอกเลยฮะจัดขึ้นวันเสาร์ที่7มิถุนายนนะฮะบัตรราคา350 บาทนะครับก็ซื้อหาได้ที่เพจ Katanyu Comedy Club หรือว่าจะทักมาที่ Katanyu Tonight เดี๋ยวจัดหาให้ได้เลยนะฮะฝากสนับสนุนโจโจ้คนนี้ด้วยแต่ก่อนที่คนจะสนับสนุน
เย่ ครับพี่
มึงใคร มึงแนะนำตัวให้เขารู้จักกันหน่อยดีไหมว่าคุณเป็นใครคุณมาโผล่ในรายการผมอยู่บ่อยๆคุณอยู่ในแวดวง stand-up บ่อยๆจริงๆแล้วคุณคือนักแสดงที่เคยเล่นภาพยนตร์
เออ อ่า ครับ โอ้ตายแล้ว
หนังใหญ่ที่คุณเล่น
ธรรมดาธรรมดาวงการเขารู้จักผมกัน
นี่คือการแสดงของคุณใช่ไหม
อันไหนอันไหนอันนี้เหรอ
ไอ้อันนี้ธรรมดาก็เดินการรู้จักกัน เหรอ
นี่คือลีลา acting ของผมใช่
คุณเคย ร่วมกับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งหลายๆคนได้ยินเนี่ยโอ้โหตกใจเลยเฮ้ยคนนี้เล่นด้วยเหรอวะนั่นก็คือเรื่อง Big Boy
โอ้โหเป็นไงเป็นไงอึ้งอึ้งอึ้งกันทั้งหมด
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอึ้งอึ้งโอ้โหอันนั้นอึ้งอันนี้ไอ โอเคเอางี้จะไปถึงเรื่องการแสดงอะไรไม่เท่าไหร่หรอกเอาสุขภาพดีกว่าไหวไหม
ไหวไหวช่วงนี้แข็งแรงขึ้น ช่วงนี้เริ่ม กินได้อะไรได้ครับผม
เหรอ ก่อนหน้านั้นน่ะ
โอ้โหไอคอแคกไอคอแคก
ไอก็แค่เอาแนะนำตัวก่อนจริงๆแล้วคุณยังไงคุณโจโจ้
จริงๆผม เอาผมเนี่ยเกิดที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ ช่วงวันพุธเอ้ยไม่ใช่วันพฤหัสนะ
มึงจำชัวร์ปะเนี่ยเฮ้ยวันเกิดตัวเองยังไม่ชัวร์เลยพุธหรือพฤหัสไม่แน่ใจเกิดระหว่างพุธหรือพฤหัสนี่แหละเนาะประมาณนั้น
ไม่ผม ผม ล้อเล่นไหม
อืม
ผมโผล่มาใน scene stand-up เนี่ยตอนที่ยืนเดี่ยวเขารับ
อ่า
open mic
อ่า
เมื่อสักประมาณปี 2020 ครับ
ครับผม
แล้วก็ไปแจมกับเขาแล้วมันก็
อ่า
สนุกมากก็เลยได้เล่นต่อกันเรื่อยมา แล้วก็
อ่า
มีโอกาสเป็นพนักงานของร้านในตำนานนะครับอกตัญญูคอมเมดี้คลับของคุณพี่เขาด้วยนะฮะ
อ่านี่ ทุกวันนี้กตัญญูคอมเมดี้คลับยังอยู่นะแต่ว่าเป็นแบบอยู่เป็นแบบเขาเรียกว่าไงไม่เป็น permanent อะไม่ได้เป็น
มันไม่ใช่สถานที่แล้วมันเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์เป็นคอนเซปต์
เออ ก็เป็นสถานที่นะ
เหรอ
ก็จัดที่นี่แหละแต่ค้างคาว
เอาที่นี่เหรอ
<laughs> ใช่
โอเคโอเค
อย่าเป็นโรแมนติกมันมาก
โอเคโอเค
<laughs> อย่าเป็น romanticize มาก
โถ
มึงรู้ไหมว่าทำไมร้านกตัญญูคอมเมดี้คลับถึงอยู่ไม่ได้ รู้ไหม
เพราะผมเนี่ยแหละครับ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่พูดกูก็พูด
เดินเข้ามากัญชาหึ่งเลยเหี้ยอะไร
คือพนักงานมีอยู่สองคน คนหนึ่งกลายเป็นคนขายกัญชา อีกคนหนึ่งกลายเป็นคนสูบกัญชา
ครบวงจรผู้ค้าผู้เสพนะ
เออใช่ แล้วก็แต่ว่านั่นก็เป็นต้นกำเนิดของทำให้เอาน้ำ ไอ้เหี้ยเอาน้ำกูไปแดกเลย
อะไรพี่โอเคโอเค
เออจิบน้ำหน่อยได้
โอเคโอเคโอเค
กินได้ไหมเนี่ยกินน้ำลงป่ะ คือโอ้โห อันนี้น้ำล้างตีนกูนะเมื่อกี้ คืออย่างนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะขุกขักขักแต่ว่ากตัญญูคอมเมดี้คลับเนี่ยก็นำมาถึงกตัญญู Tonight นี่แหละ แล้วก็ในกตัญญูคอมเมดี้คลับเนี่ยก็จะมี stand-up comedy เนี่ยโอ้มากเยอะมากๆ ที่หมุนเวียนผ่านมาโจโจ้ก็เป็นหนึ่งคนที่ผมขายของให้น้องเลยก็แล้วกันว่า หลายๆคนเนี่ยบอกว่าโจโจ้เนี่ยเหมือนเทพนะครับการเล่น stand-up ของเขาเนี่ยเหมือนวิญญาณนะครับ
โถ
ที่แบบล่องลอยขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ <laughs> คือจะมีจังหวะจากคนในแบบที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบกึ่งถ้าคุณเป็นอยู่ในยุทธภพคุณก็น่าจะต้องเป็นอยู่พรรคกยาจกป่ะ
โอ้โห หัวหน้าเลย
ใช่ไหมมึงดูหมวกดูอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่ายอดฝีมือ
หัวหน้าเลยหัวหน้า หัวหน้าเลยครับ
ที่จน
ถูกครึ่งหนึ่ง
ถูกครึ่งหนึ่ง
จนนะถูก แต่ไม่ใช่ยอดฝีมือ
น่ะนี่คือจังหวะนี่จังหวะเขานี่จังหวะเขาใช่ไหมเป็นเหมือนยอดฝีมือที่แบบหลายๆคนในแวดวง stand-up comedy เล็กๆอะเนาะที่ผมพอจะรู้จักเนี่ย ก็ชื่นชอบในฝีไม้ลายมือพอมารอบนี้เนี่ยโชว์ของคุณชื่อ
เขิน
Final Fantasy
ครับ
เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเล่าซะหน่อย
จะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเกมนะฮะ
โอเคหมดเวลาแล้วครับอ่ะแล้วก็
ไม่เดี๋ยว
<laughs> เออ
อาจจะล้อถึงความคำว่าแฟนตาซีมันเป็นความคาดหวังของคนบางอาชีพเขามีแฟนตาซีบางอย่าง
อ่ะ อืม อืม
ที่เขาอยากให้มันเกิดขึ้นขายของก็อยากจะขายได้เยอะอะไรอย่างนั้นอะไรงั้น
อ่าโอเค
แต่ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของโชว์นะอันนี้ เรานิดๆเป็นกลิ่น
โอเคโอ้โหแค่ฟังแล้วก็เฉยๆแล้วโอ้ไออีก นี่ก็จะเป็นโชว์ที่คนแสดงสุขภาพแย่ที่สุดโชว์หนึ่งนะ อย่างนี้ดีกว่าโจโจ้ทำไมถึงตัดสินใจทำโชว์
ครับพี่
Stand Up Comedy ครั้งนี้ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วนี่อยู่ในแวดวงนี้เนาะ
ครับ
คลุกคลีมาอยู่ตั้งนาน ไม่ทำสักทีจนรอบนี้ตัดสินใจทำเพราะ
เพราะว่าค่าห้องเนี่ยมันส่งมาแล้ว <laughs> ต้องหาเงินมาจ่ายนะ
โอ้ความขัดสนทำให้คนเล่น stand up นะครับ
ใช่ใช่
สองคนเลยเมื่อกี้คุยกับตังโมรอบก่อนก็เหมือนกันไอ้เหี้ยตกงานก็เลยทำนี้ ก็ใครสนใจตกงานก็ลองมาเป็น stand up comedian ดูกันได้นะครับไม่ใช่ก็คือถึงจุดที่แบบว่าอ่ะเรื่องนึงแหละเรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าอุดหนุนผู้ชายคนนี้ support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับนี่สำหรับ stand up comedy นะฮะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คุณผู้ชมที่ดูรายการ
เย่
Katanyu Tonight เนี่ยผมอยากจะบอกว่า stand up comedy เป็นอะไรที่มาดูสดๆแล้วก็มันกว่าแล้วก็สนุกมากแล้วก็โชว์ของคุณน่ะจัดที่นี่เนี่ยแหละนะก็มาดูกันในบรรยากาศหลายๆคนที่เคยมา
จริง จริงครับ ที่นี่เลยครับ
Katanyu Tonight แล้วเนี่ยอยากมาดู stand up เดี่ยวๆเต็มๆแบบนี้กับ Final Fantasy ก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับมากันได้เลยครับบัตร350 บาท 7 มิถุนายนนี้นะครับก่อนที่จะไปได้เจอ Final Fantasy นะฮะวันนี้เนี่ยคุณโจโจ้จะโชว์ Stand Up ให้เราดูใน Katanyu Tonight ไปพบกับโชว์ของโจโจ้เลยครับผม
ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะนะ หลายท่านนะครับเห็นผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ปาครับเชิญยิ้ม หันมาเล่น stand up แล้ว อาโนตว่าอย่างไรบ้างก็บอกไว้ตรงนี้นะครับว่า อาโนตโอเคนะ อาโนตไม่ว่าอะไร คืออาโนตไม่รู้จักกูนะ ชื่อโจโจ้นะครับ ผมเนี่ย มีงานอดิเรกหนึ่งอย่างร่วมกับคุณกตัญญู นั่นคือการ จับผิดเพลงฮะ วันก่อนไปงานแต่งเพื่อนกันคนหนึ่งผมไปกับพี่ยู ในงานเนี่ยเขาเปิดเพลง ผมจำทำนองไม่ได้นะแต่เนื้อร้องเขาร้องประมาณว่า อีกแสนล้านนาทีต่อจากนี้ ก็ยังจะรักเธอคุณไหมรู้จักเพลงนี้ไหม แสนล้านนาที หาร60ให้เป็นชั่วโมง หาร24ให้เป็นวัน หาร365ให้มันเป็นปีได้ 190,000 ปีอะมึง เคยดูหนังจีนไหม หนังจีน ฮ่องเต้ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีหมื่นปีหมื่นหมื่นปีฮ่องเต้ยังมี 30,000 ปีอะ มึงเอาเวลาที่ไหนไปรักเขาได้เป็น 190,000 ปี ผู้ชายนะครับอย่าไปเชื่อมันมากมันเงี่ยนมันสัญญาอะไรก็ได้นะฮะ
บัตรเหลือ100แล้วเฮียแล้วเนี่ย
คุณกตัญญูก็จะมีอย่างเงี้ยเวลาด้วยความเป็นคนขี้แซวเวลาเขาฟังเพลงเขาก็จะชอบเอามาล้อนะฮะ เขาเล่าให้ผมฟังเพลงหนึ่ง ด้วยความเป็น Gen Y เพลงเขาจะเชยหน่อย เพลงอะไรนะ เป็นจักรยาน ขี่เอง ไม่มีใครมาลากไป ทางเดินของใครของมัน คือมึงต้องไปคนเดียวถูกไหม มึงพูดมาอย่างนี้มึงต้องไปคนเดียวท่อนต่อไปแล้วฉันกับเธอจะไปด้วยกันเอาอีดอก ในมึงบอกจะไปคนเดียว ขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงอะไรของมึง นี่คือเป็น list ของเขานะ ของผมก็มีของผมนี่จะทันสมัยกว่าของพี่ยูขึ้นมาหน่อย นะ ก็เป็นเพลง เจนนุ่นโบนะ ผมมีประเด็นผมเคืองเพลงนี้มาก คือ เจนใช่ไหมมากับนุ่นมากับโบคุณนึกภาพเป็นสมการเลขอะ A เท่ากับ B เท่ากับ C แล้วไงวะ กูรู้มึงมาด้วยกันมึงแต่งตัวเหมือนกันมึงเต้นพร้อมกันขนาดเนี้ย ถ้ามึงเพิ่งเจอกันน่ะกูจะตกใจมากเลยเว้ย บังเอิญค่ะเพิ่งเจอค่ะ อันเนี้ยมึงควรจะร้องแบบนี้นะฮะ นี่ผมพยายามยุให้เขาเอาอันนี้ไปเป็นช่วงใหม่ของโชว์นะฮะเพราะว่า รายการนี้มีนักร้องมาเยอะนะฮะอยากให้เขาไหนเธอร้องอะไรของเธอจ๊ะอะไรเงี้ยนอกจากเพลงเราจะแซวเพลงนะครับผมแอบมี playlist แปลงเพลงของตัวเองนะฮะ เชยไม่แพ้พี่อยู่นะฮะเป็นเพลงพี่เบิร์ด ขอเพียงเธอเขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา การไฟฟ้าจะไปในทันใดไม่ต้องมาไม่ต้องมามึงหยุดเลยมึงหยุดพอพอพอ ขนาดกูไม่เขียนไปมึงก็มาทุกเดือนอยู่แล้วนะยิ่งมายิ่งแพง นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำย่อยโชว์ผมนะครับสำหรับใครที่ชอบ stand-up ชอบเสพ stand-up นะครับผมขอย้ำว่าอย่าเสพนะฮะ ดูก็พอดู stand-up ก็พออย่าถึงขั้นหยิบ stand-up มายำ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 ดูด เดี๋ยวจะติดนะฮะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นะครับไงก็ฝากโชว์ไปด้วยนะครับส่งเวทีให้กับกตัญญูครับผมขอบคุณครับ
โจโจ้
Katanyu Tonight.